สวัสดีค่ะในคลิปนี้เราจะไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำหรับคนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในปี 65 และคนที่ได้สิทธิ์ในรอบใหม่นี้จะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนค่ะจะไม่ได้สิทธิ์อัตโนมัตินะท่านต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ช่องทางการลงทะเบียนในวันนี้จะเป็นการลงทะเบียนในเว็บไซต์แต่ถ้าใครไม่สะดวกลงช่องทางนี้สามารถไปลงทะเบียนที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาที่อยู่ใกล้บ้านของท่านมาดูเงื่อนไขก่อนลงทะเบียนสักนิดนึงค่ะซึ่งเขาจะช่วยเหลือค่าไฟฟ้า315 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนต่อสิทธิ์ถ้าใช้ไฟไม่เกิน315 บาทในเดือนนั้นบิลค่าไฟจะเป็น0 บาทแต่ถ้าใช้เกิน315 บาทท่านต้องจ่ายเองทั้งหมดและเพื่อไม่ให้เสียเวลามาเริ่มลงทะเบียนกันเลยค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมก่อนลงทะเบียนจะมี3อย่างคือโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้อย่างที่2ขาดไม่ได้เลยคือบัตรประชาชนและ3สำคัญเหมือนกันคือใบแจ้งค่าไฟฟ้าใบเสร็จรับเงินหรือใบกำกับภาษีเพราะเราจะเอามาดูข้อมูลหมายเลขผู้ใช้ไฟและรหัสเครื่องวัดไฟเพื่อลงทะเบียนกันค่ะขั้นตอนแรกให้ท่านสแกน QR Code นี้เพื่อเข้าสู่หน้าลงทะเบียนถ้าใครสแกนไม่ได้อ้อยจะวางลิงก์ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปเมื่อสแกนแล้วก็จะเข้ามาที่หน้าแรกจะเป็นหน้าสำหรับลงทะเบียนค่ะท่านสามารถอ่านรายละเอียดอะไรก่อนได้นะอ่านเข้าใจแล้วกดที่ปุ่มลงทะเบียนค่ะหน้าต่อมาให้ท่านอ่านหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมให้เข้าใจนะคะอ่านเสร็จแล้วให้ติ๊กถูกในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆว่าเราได้อ่านและตกลงยินยอมตามรายละเอียดดังกล่าวแล้วและกดที่ปุ่มยืนยันหลังจากนั้นจะเข้ามาที่หน้าลงทะเบียนค่ะซึ่งเราจะต้องใส่ข้อมูลให้ครบทั้ง3ส่วนเริ่มจากส่วนที่1จะเป็นข้อมูลตามบัตรประชาชนของคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐให้หยิบบัตรประชาชนขึ้นมาค่ะแล้วดูข้อมูลตามบัตรประชาชนเป็นหลักนะคะช่องแรกให้เลือกคำนำหน้าชื่อของเราค่ะโดยกดที่ลูกศรสามเหลี่ยมซึ่งจะมีให้เลือกช่องต่อมาให้ใส่ชื่อภาษาไทยค่ะไม่ต้องใส่คำนำหน้านะเพราะเราเพิ่งใส่ตะกี้และช่องถัดไปให้ใส่นามสกุลภาษาไทยบรรทัดที่2ให้ใส่เลขบัตรประชาชน13ตัวไม่ต้องใส่ขีดเดี๋ยวระบบเขาจะใส่ให้อัตโนมัติช่องต่อมาให้ใส่รหัสหลังบัตรประชาชน12หลักโดย2ตัวแรกจะเป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่ตามด้วยตัวเลขอีก10ตัวค่ะและเหมือนเดิมไม่ต้องใส่ขีดในบรรทัดที่3ให้เลือกรูปแบบวันเดือนปีเกิดโดยยึดจากข้อมูลในบัตรประชาชนเป็นหลักตัวอย่างเช่นใครที่มีวันเดือนปีเกิดครบให้ติ๊กที่วงกลมแรกใครที่มีเฉพาะวันและปีเกิดให้ติ๊กที่วงกลมที่2เลือกรูปแบบเสร็จบรรทัดต่อมาให้ใส่วันเดือนปีเกิดโดยกดที่สามเหลี่ยมแล้วเลือกทีละช่องค่ะจากนั้นจะเป็นส่วนที่2จะให้ใส่เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรสำคัญยังไง เบอร์ที่เราใส่ในช่องนี้จะเอาไว้สำหรับรับ OTP เพื่อลงทะเบียน และถ้าลงทะเบียนสำเร็จ เขาก็จะแจ้งผลมาที่เบอร์นี้ ดังนั้นเบอร์โทรก็จะมีความสำคัญค่ะ ให้เราพิมพ์เบอร์โทร 10 ตัวลงไปไม่ต้องใส่ขีด และเราจะเข้ามาที่ส่วนที่ 3 จะเป็นข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้า ตอนนี้ให้หยิบบิลค่าไฟที่เราเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ ในช่องแรกให้ใส่หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า ในบิลค่าไฟหมายเลขนี้จะอยู่ในช่องที่ 3 ซึ่งจะมีทั้งหมด 12 ตัว ในช่องต่อมาให้ใส่รหัสเครื่องวัดไฟฟ้า ในบิลค่าไฟรหัสเครื่องวัดไฟฟ้าจะอยู่ช่องแรกในบรรทัดที่ 2 ตรงนี้ค่ะ จะมีทั้งหมด 10 ตัว ถ้าใครที่หาในบิลค่าไฟฟ้าแล้วไม่เจอ ให้ท่านดูตัวอย่างตามแบบที่ 2 ด้านขวามือ หลักๆ คือหมายเลขผู้ใช้ไฟและรหัสเครื่องวัด คือพยายามหา 2 คำนี้แล้วเอาตัวเลขมากรอก ถ้าใครกรอกเสร็จแล้ว ให้เลื่อนลงมาที่ด้านล่างสุด แล้วกดที่ปุ่มถัดไปค่ะ ในหน้าต่อมาให้ท่านตรวจสอบข้อมูลดูอีกครั้ง โดยเริ่มจากส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 และส่วนที่ 3 ในส่วนที่ 3 ให้ท่านเช็คในตารางว่า หมายเลขผู้ใช้ไฟ ชื่อผู้ใช้ไฟ ที่อยู่ที่ใช้ไฟ และการไฟฟ้าที่รับผิดชอบถูกต้องไหม และถ้าข้อมูลทั้ง 3 ส่วนถูกต้อง ให้กดที่ปุ่มยืนยันการลงทะเบียน ในหน้าต่อมาเขาจะให้เราใส่รหัส OTP โดยจะถูกส่งไปที่เบอร์โทรที่เราได้กรอกไว้ จะเป็นตัวเลข 6 ตัวค่ะ อยู่ในข้อความ ให้นำตัวเลขมากรอกในช่องนี้ โอเค กรอก OTP เสร็จให้กดที่ปุ่มสีเขียวยืนยันลงทะเบียนค่ะ ระบบจะแจ้งให้ทราบว่าเราลงทะเบียนสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ถ้าลงทะเบียนสำเร็จ หน้าจอจะแจ้งว่าท่านลงทะเบียนสำเร็จ แต่ด้วยวันนี้เปิดให้ลงทะเบียนเป็นวันแรก หลายคนจะพบว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ ระบบจะแจ้งว่าไม่สามารถเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์กรมบัญชีกลางได้ในขณะนี้ ถ้าแบบนี้จะแก้ไขได้ 2 วิธีค่ะ คือกดขอรหัส OTP ใหม่ ถ้ายังเป็นเหมือนเดิมหลายๆรอบ ให้เว้นช่วงแล้วลงทะเบียนใหม่ ตอนนี้ยังสามารถลงได้เรื่อยๆ ยังเปิดให้ลงถึงวันที่ 8 เมษายน เพื่อจะได้ใช้สิทธิ์ในเดือนแรกตามบิลค่าไฟเดือนเมษายนค่ะ และถ้าลงทะเบียนเสร็จ อีกอย่างหนึ่งที่ห้ามลืมคือให้เข้าไปที่เว็บเดิม แล้วกดที่ปุ่มตรวจสอบสถานะ ระบบจะให้เราใส่เลขบัตรประชาชน 13 หลัก เบอร์โทรที่ลงทะเบียนไว้ แนะนำว่าอีก 2-3 วันค่อยเข้ามาดูนะคะ ช่วงนี้คนเข้าไปลงทะเบียนเยอะอาจจะช้าหน่อย แต่สามารถเข้ามาเช็คได้เรื่อยๆ วันนี้อ้อยขอเอาใจช่วยทุกคนให้ลงทะเบียนให้สำเร็จเร็วๆนะคะ เพราะอ้อยเองก็ลงประมาณ 10 รอบกว่าจะสำเร็จ คนลงทะเบียนพร้อมกันจึงทำให้ระบบล่ม คลิปนี้หลายคนน่าจะมีคำถาม พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอ้อยจะไปหาข้อมูลมาตอบให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ